สวัสดีฮะ วันนี้เราจะพามาดูทีมที่สามารถฟาร์ม Final Boss Escanor หรือว่าป่าตัวนี้นะได้เร็วที่สุดเป็นทีมที่ต้องบอกว่าบอกไว้ก่อนเลยนะว่าดักไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ทีมที่ทุกคนจะมียิ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยยิ่งไม่มีแต่ว่าคลิปนี้เราเพียงแค่พามาดูทีมที่สามารถฟาร์มได้ใน2 turn ซึ่งมันเร็วที่สุดนั่นเองนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะแนะนำตัวอื่นๆที่สามารถใช้ทดแทนได้ด้วยเช่นกันไปดูกันเลยซึ่งทีมนี้เป็นทีมฟาร์มระดับ Challenge นะฮะซึ่ง Challenge เนี่ยแน่นอนว่าเป็นตัวของอันเบโดอีกแล้วครับท่านเอาไม่ใช่อันเบโด ทีมนี้นะฮะเป็นทีมรูเดียสแล้วก็หัวแดงตัว collab เป็น collab 3ตัวเลยทีมนี้นะแล้วก็อาวุธเนี่ยไม่ใช่อาวุธสิช่อง sup เนี่ยจะใช้เป็นลิสที่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือไม่ก็ใช้เป็นในด้านของตัว collab อีกแล้ว <laughs> ตัว collab อีกแล้วที่ซึ่งเป็น collab ตัวที่ค่อนข้างจะดีนะฮะก็คือมิคาสะนั่นเองอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเพิ่มในด้านของ stat พื้นฐานแล้วก็เพิ่ม damage skill เดี่ยว 15% ด้วยกันนะฮะแต่ว่ามิคาสะนั้นจำเป็นจะต้องมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนาะนอกจากนี้ทีมอื่นที่ใช้ได้นะฮะก็จะเป็นในด้านของล็อกซี่อเวกนะฮะหรือว่าล็อกซี่บ้าคลั่งเองแล้วก็ตัวของล็อกซี่เหมือนกันแต่ว่าเป็นล็อกซี่สีเก่าสีแดงเก่าตัวระเบิดนั่นเองนะฮะนอกจากนี้ยังมีเป็นทีมเปลี่ยนจากรูเดียสเป็นบันได้นะฮะซึ่งใช้บันแสงเนี่ยบันกระบองศักดิ์สิทธิ์แสงเนี่ยแทนรูเดียสเนาะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็จะมีคากันไปแต่ถ้าเป็นตัวละครในเกมถาวรเลยเนี่ยก็จะมีแค่ในด้านของลิดดานาฟอลตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนจากรูเดียสเป็นบันเนาะก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือเป็นคลิปที่เอามาเล่นให้ดูจริงๆนะฮะว่ามันมีทีมที่มันจบได้เซตการ์ดที่เราใช้เป็นเซตการ์ดที่เพิ่มพลังโจมตีของอัศวินทั้งหมดในสนามเลยเนี่ยทั้งเผ่ามนุษย์แล้วก็ไม่ระบุเนาะ เอา reset อะไรไม่ reset ซี่ทีมนี้เราจะไม่กินอาหารนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว damage จะเกินเพราะว่าในด้านของ Final Boss เนี่ยถ้ามันมี damage หรือว่าเลือดที่เราทำเนี่ยต่ำกว่า4ขีดอะหรือว่า 40% โดยประมาณเนี่ยใน phase แรกมันจะ buff อมตะ2 turn ทำให้มันเสียเวลาเนาะเราเลยไม่กินเพราะว่า damage มันล้นนั่นเองไป เนี่ยเวอร์ชัน PC อ่ะยังชอบค้างอยู่เลยเวอร์ชันมือถือยังลื่นกว่าเยอะเลยเห็นปะลิสเปิดมาจะ buff พลังโจมตีให้ 50% โอ้ยไม่ใช่ auto ดีเอาใหม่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  <laughs> เอาใหม่ไม่ใช่ auto auto ค้างไว้เฉยเลยแย่มาก อ่ะมาแก้มือกันอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ auto ค้างไว้แย่มาก on auto จาก Final Boss รอบที่แล้วก็เปิดมาเราจะใช้ท่าเหวี่ยงเบ็ดของน้องเบ็ดเนาะแล้วก็ท่าตีมูแล้วก็ท่าตีเดี่ยวของชื่ออะไรนะ เอลีสปะใช่เอลีสไหมประมาณนั้นแหละนะฮะ ตัวแจกดีทุกตัวสำหรับ collab นะใครห้ามพลาดเด็ดขาด ในเมื่อมันไม่ติดแถบเลือดแล้วเนี่ยเราก็จะจบได้ใน1 turn แรกนะฮะของ phase แรกพอมาที่ phase ที่2เนี่ยจะมีข้อจำกัดก็คือว่า สำหรับเรานะถ้าจะจบได้ใน2 turn ถ้าจะจบได้ใน2 turn นั้นรูเดียสจำเป็นจะต้องมีท่าตีเดี่ยวอันเนี้ยขั้น2ถ้าไม่ได้ก็ต้องรอไปก่อนนั่นแหละประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็รอไปก่อนเนาะเพราะว่าตอบไปเรื่อยๆอย่าให้มันต่ำเกิน รูเดียสมันตีแรงไงแต่ว่าพอ damage มันไม่ถึงมันก็ไม่ตาย หรือบอกว่ายกเว้นจะได้น้องเบ็ดเนี่ยเป็น buff ขั้น3เนาะถ้า1ถึงจะตาย ขั้น2มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตายแน่นอน มันมี buff ก็ช่างมันเพราะว่าเอสคานอร์เนี่ยมันจะ buff แทบทุก turn อยู่แล้ว อย่าให้มันเข้า turn 2ของ phase 2ก็พอเพราะว่ามันจะมีท่าสับแบบ ปับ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 แรงมากๆตีไปก่อนแล้วก็ ประมาณนี้ น่าจะตายแหละถ้าไม่ตายก็คือแบบแย่เลยนะ โอเคตายเดี๋ยวเราไปลองอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะว่าจะเจอการ์ดขั้น2ของรูเดียสไหม รอบนี้นะฮะเราเจอเป็น skill เดี่ยว skill นี้เราจะพยายามเคลียร์การ์ดทางซ้ายสุดนะฮะเพราะว่า เผื่อให้รูเดียสมันรวมเป็นขั้น2เนาะ จะได้จบได้ใน2 turn ไง ไม่ใช่ว่าพอมาอัดคลิปปุ๊บแล้วไม่เจอขั้น2เลยนะ คือฟาร์มไปหลายรอบเจอขั้น2หลายรอบมากเลยนะ ทำไมเกือบไม่ตายแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว และแล้วรอบนี้เราก็เจอเป็นขั้น2นะฮะคือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้การ์ดรูเดียสการ์ด debuff เลยนะฮะเราแค่เคลียร์ช่องระหว่างกลางก็ได้หรือทำไงก็ได้ให้ในใบที่3เนี่ยเป็นการ์ดตีเดี่ยวของรูเดียสขั้น2เราก็จะสามารถจบได้ใน2 turn นะฮะคิดว่าจะจบคลิปยาวซะแล้ว เท่านี้มันก็รวมการ์ดขั้น2แล้วใช่ไหมก็เป็นว่ามันจบ damage ขั้น1เนี่ยมันอยู่ที่200แล้ว damage ขั้น2อยู่ที่300เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่าง 100% เนี่ย มันค่อนข้างที่จะทิ้ง damage ไว้เยอะมาก นะตายเรียบร้อยนะฮะ สำหรับทีมนอกจากนี้ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปนะฮะอาจจะเป็นล็อกซี่ระเบิดร่างแรกสีแดงก็ได้แต่ถ้าใครคิดว่าปั้นไม่คุ้มก็ใช้เป็นทีมบันแสงแล้วก็ล็อกซี่อเวกที่เป็นตัวระเบิดแจกเพื่อนอันนั้นก็ได้นะฮะคะแนนสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดถ้าไม่กินอาหารก็ไปกดคะแนนทำให้กินอาหารได้ซึ่งการได้ 26% เนี่ยอาจจะโดนดันไปต่ำกว่านี้เพราะว่ามีคนดันคะแนนบอสเรื่อยๆนะฮะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยรางวัลเดี๋ยวนะนี่รางวัลจะอยู่ที่ 30% ถ้าใครหาแต่เพชรอย่างเดียวก็ได้ก็ไม่ได้แย่นะฮะแต่ถ้าใครอยากดันให้ได้ต่ำกว่า 5% หรือ 10% เนี่ยก็ไปดันคะแนนกันดูสำหรับทีมนางฟ้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย